สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนรูทมือถือนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมีแอปอะไรนะครับ ชื่อว่านี่ครับ kingroot นะครับ นี่ครับ แต่พอเรากดปุ๊บมันจะไม่รูทให้นะครับ มันจะเป็นโปรแกรมที่เราต้องรูทนะครับ อย่างเช่นโปรแกรมนี้นะครับ นี่ครับเกมกิลเลอร์นะครับ ผมก็รูทถ้าจะรูทมาที่ออโร่นะครับ ย้อนมาที่ครับ root authorization authorization นี่นะครับ ก็พับซะแรกๆมันจะเป็นอย่างนี้ครับ อย่างตัวนี้เนี่ยก็มาเช็คถูกนี่ซะตัวออโร่นั่นเองครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่นี้ครับ เดี๋ยวจะทิ้ง Link kingroot ดาวน์โหลด kingroot ไว้ข้างล่างนะครับ